สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ก็ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะไหว้หัวหมู ที่นากัน เดี๋ยววันนี้เราก็จะ ไปเอาหัวหมูที่ร้านจ้าจ๋าหมูสดนะคะ ก็จะเป็นหัวหมูที่เราสั่งไว้ตั้งแต่เอาวันพฤหัสเย็นเราสั่งไว้เนาะ แล้วก็พวกผลไม้ธูปหรือว่าเครื่องดื่ม อะไรเงี้ยก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาไว้ที่บ้านแม่นี้ ส่วนผลไม้กับ ขนมหวานก็จะเก็บไว้ที่บ้านยาย เดี๋ยวคุณพ่อก็จะขึ้นมา ที่บ้านแม่นี้แล้วเราก็จะไปไหว้พร้อมกันเดี๋ยว ตอนนี้เราจะไปเอา หัวหมูก่อน นะ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านคุณอานะคะ สงบมากชอบอะชอบความสงบแบบนี้ เราก็จะเดินจากบ้านคุณอา เดี๋ยวไปร้านจ๊ะจ๋าหมูสดเพื่อไปเอาหัวหมูนะคะ ระยะทางก็จะอยู่ใกล้ๆกันมากเลยนะทุกคน นี่ ร้านคุณป้าแอปเปิดแล้วนะคะทุกคน เป็นขายอุปกรณ์การเกษตร แต่เดี๋ยวไปเอาหัวหมูก่อน ส่วน นี่นะคะ เดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไป เดินไป ฝั่งตรงข้ามร้านจะจ่ามือสดก็จะเป็นร้านปะยางลุงเฮืองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเอาหัวหมูไปที่นั่นก่อน คุณพ่อมาแล้ว น่ารถคุณพ่อ ไปไปเอาหัวหมูกัน ทุกคน หัวหมูสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถูกกว่าที่คิดไว้ ตอนแรกก็คือกะไว้ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย ก็ตอนนี้เรากำลัง ข้ามถนน มาบ้านแม่นิแล้ว อยู่ที่ร้านปะยางลุงเฮืองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาถาดไปใส่หัวหมูนะคะ
เท่าไหร่หัวหมูนี่ปอง
สามร้อยห้าสิบ
คิดเป็นกิโล
นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จี้จี้ ให้ละเอียดกว่าเป็นโบว
สามร้อยห้าสิบ ก็เอ่อพี่เขาบอกว่าตอนแรกประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยอันนี้ได้ถูกนะเนี่ย
อืม ก็เขากะไงเขากะไว้เฉย
นี้เราก็เอาหัวหมูมาไหว้ต้นโพตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นต้นโพที่ นาข้าว กลับมาบ้านก็จะได้ ให้เจ้าที่เปิดที่เปิดทางให้หน่อย นี่
ไปยกขายของตรงนี้ได้เลย
<laughs>
ร้านเก่ามันมีคนขายของหรอก โบนจะจากอะไรนะฉันเกิดตัวใจตัวบ้านไหน บุกเหาะผมมาแล้วลักจังวันนั้นเอง ทางนึง
บ่
จ้า นู่นนู่นตอนนั้นตาเขาตัดตรงนั้น
อืม
ลองสอกแล้วตัวตัดเตียนนั่นน่ะตรงนั้นมันมีแต่หญ้า
อืม
เออ
ไหนซอกก็ตะครอ
อืม
เกิดจึงซ้ำมาแล้วว่าซ้ำเลยเด็กเร่งได้จังหวะไง
ฝนตก
รถมันยังไงลังเดินหน่อยให้
ได้ฝนนะเนาะ
จ้ะ หวานปุ๊บฝนมาเลยลูก มันไม่สวยไหม
สวย
ปีนี้ได้ข้าวเต็มที่แหละ
<laughs>
สมที่เจ้าของเขาขยันแหละ <laughs> เจ้าของขยันมากเลยเจ้าของรู้จักทำนา
คุณพ่อนั่นเองทุกคน
ขยันเลยเด้ตาปองนี่ ไม่ธรรมดาเด้ เกี่ยวกับแล้วปะ
รถคันนี้ใหญ่ดี อ่า หลบหน่อย
ไปไปรถน้องจะมาลงจอดตรงนี้เองไปเลย
นี่นี่จอดบนนี้เอง
อ้าว
ทางมาให้ที่ว่าแอร์
ดีดีว่ามาเก็ตแบบห่างไกลวัดเนาะมาให้
ตัวแอร์ เออ
สวัสดีค่ะ <laughs>
เจ้าของ อ่า เจ้าของเฮ็ดให้งาม นะเจ้าของมาเฮ็ดปี
เออ
คนมันถูกช่วงพอดี
เดียวเบิ่งบ่ได้เลย
เออ
ถูกช่วง
รถมันยังไงล่ะรถมาให้เลยเนาะ
ก็น้ำ
เอามากับแบบเรียนโจ
มาแล้ว
ไป
หลายเนื้อนะ
นี่ให้เปลี่ยนแก๊สไง
ไอ้เครื่องตัดบ่ได้เอออยู่ท่าเพิ่น
เพราะว่าเครื่องเนาะ เนี่ยอยู่คาโนลาแล้วมันเกิน
เอออยู่ค่าเพิ่นล่ะนี่
เออ
ต้องใส่เกี่ยวมือ
มันมันจะมีต้นต้นยูคาอยู่ตรงกลางเด้อ
เฮ้ยอยู่ ก็นะ
อืม
จับแล้วก็แล้ว
เอ๊ะบิ๊กมาบอกสนับพืชลงไป
เมื่อวานหมดบื้น
ของพื้นที่เขา
นี่ดีว่าจักกันนะกี้จับมาแน่เติ้น
ไป
จับสำเร็จเลย
แต่ก็แต่จะท่องละวันพืชๆนี่
ดูผลไม้ก็เต็ม
เออ
เออเต็มเต็ม
หัวหมูกับหัวหมูเออ
หมดเลยบอกป้า
หัวหมูก็หัวหมู
หัวหมูดิงเองสั่งตั้งแต่วันเนาะ
หมดเลยหมดเลย
เอ้ยเพิ่น
วันพฤหัส
เออ
เฮ้ยกันเนาะ
กินบ่เบิดเออผลไม้ก็เต็ม
อย่าหมดเด้อ
เออ
ไม่อยากว่าเนาะ
เออ
เออ
อยาก
อืม
พูดถึงจะว่าพูดถึงว่าได้นะ
ว่านะว่า ก็พอดีเลยมามาเลยไปมานอนในนเซนทุกปีเด้อหัวหมูนี่เขาให้
อืม อืม
มือ
อืม
กินทุก
ของกิน
เออ
อืม
ทีนี้อาทิตย์ละเดือนสามขึ้นสามค่ำอ่ะมาเลย
เออ
อืม
จะเซ็นมันแน่นี่
เออ
อืม
อืม
เดือนสามขึ้นสามค่ำ
เดือนสาม
เดือนหกขึ้นหกค่ำ
อืม
เอ้ยฉันเตง
อีจิงเกิดบาดองมีก็มาเซนยะไปบาดองด้วยมานี่ผู้ให้ช่างเส้นผู้ให้ไปเซนยะกันมานี่ผู้ผู้ใหญ่สั่งประกาศกิ
โอเค เออเซนยะนั่นแหละเออนั่นแหละอันนั้นเซนยะมาให้เซนยะประจำ
เออมามาก็จะเซ็นบนแน่เพราะว่ามองเกิดยะแล้วละมองเกิดเกิดโปโกแล้ว
ให้ ให้เซนยะกับ ยะจัวโคเตีย
เออแต่อาทิตย์อีจะเซ็นบนแน่บื้นมาให้ก็เซ็น
เห็นพุ่นต่างหากไอ้ท่านี่ก็ส่วนตัว
เออ อันนี้ส่วนตัวไงเพราะว่าอาทิตย์เกิดบนแน่โกแล้วไง
อืม
เออเดี๋ยว
อืม
อื
มาเฮ็ดปีเดียวเจ้าของมาเฮ็ดผู้
อันนี้หมดเลยบ่ลุง
เออ
ใดอายเลย
เออเข้าหมดเลยลูก
หมดเลยสองจาน
อายเลยเจ้าของมาโอ้
เออ
สองจาน
เพิ่นรอ
อืม
จานเดียวแหละอุ้ยให้มันพูนพูนไปเลย
เจ้าของ
เออ มาลูกมา
ใส่ปูน
มันจะล้นแน่
เออ ไม่ไม่เป็นไรหรอกร้อนก็เอาไม่ต้องหมดก็ได้ทำเออ
ไม่ต้องหมดก็ได
วาง้ไว้นี่ข้าววางไว้คู่กันนี่
อืม
อืม
ที่ปลาเละวิธีตรงนะ
ไม่ไม่ไม่จะทางแน่
ที่ปลาตรงนี้
นี่คือตังคาโฟฮะ
จากจากโก้ไอ้เวกจะทางแน่
เออเป็นพลอด้วยนะกับแม่โพส้ม
เป็นข้าวกับก็นำมา ก็นอกเพราะว่าไม่ให้อาลักงานคนดูเจอแค่เน่าแล้ว
อืม
อืม อีละแมนแดง
ในน้ำส้มนะ
เออจุด ธูปจุดเทียนเพิ่นหิวแล้ว
ที่จะได้ทำ
ยาบลง
เอิ้นเพิ่นมากิน
เอ้เจ้าลงใส่ดอกลงเนี่ยอี
เป็นโถแน่เฮ้ย
กาบเริ่มเฟ้อเองแล้วลงแน่
กินดินเถอะละละไอ้
ทูทูทูแก้วขี้นึกอีพอแล้วแก
เดี๋ยว
เออแก้วก็เต็มอยู่นี่
แก้วชนะอ่ะ
น้ำขวดน้ำส้มเบียร์ปอนซอง
ทุบ
อืม
ฟองฟองลุงไอ้เจ้าตื้นไอ้
วัฒนี ทุบวัฒนีนี่นะ
สุดมาเบิด
ไอ้เจ้าตื้น
ไอ้พวกก็ประมาณนี้
เน่นาดิพิกดโอ้
อะไรอะไรแบบนี้พอแทงปลาเละไว้
แม่เปิดพิกดนะ เน่นาดิงป้าพิกด
นึกว่าไม่มี อ๋อมีอันนี้ด้วย
อาทิตย์หน้าจะน่าจะน่ามานี่มามามา
ให้มาเอียดไอ้กี้
<laughs>
จุดเลย
แน่
นี่มองอาเทียนเซลสเน่
ที่เขียนกับวิเชียนเองเด้
กี่
อาเทียนจุดเลย
อยู่นี่อยู่นี่ก็ยัง
หมด
จุดแล้วก็ไอ้
เหลือ
กล่อง
กีแซนไอ้อม ไอ้อมจุดเทียนแล้ว
ลุก
เขาถูกลงลงเทืองแล้ว
อืม ลึงเครื่องลึงห่วงลึงหิง บ่ ก็ นี่ไปอันที่มันกันตัวนก็เอาอ่ะ
ให้เราให้เรายุ่งแต่ยังเป็นรับปริญญาไว้
อืม
หน่อยไป
เนาะตาหน่อยดินะ
เออดีนะตำราส่วนตัวนะก็
ซาเร็วก็สร้างนะให้แต่ได้ให้แต่ได้รับ
เออ ก็
กัน
เสียบจนโคเลยบ่นะเสียบเลยบ่
เออเสียบเสียบอันเจ้าของเขาอธิษฐานไอ้
เออไหนเออปรับ
อืม
สามก็ได้
เจ็ด เนี่ยแบบเนี่ยไป
ห้า
มามากับมือ
สามห้าเจ็ดเก้าเลย
ไงปรับลงแล้วปั๊บ
ยังเลยแม่
เด็กขี้ใช่ไหม
ห้าเจ็ดเก้าแหละ
อืม
อ่ะ
อืมห้าแล้ว
เอาปักเอออธิษฐานไอ้นี่ค่ะโถบลองโถเดะแล้ว เอาเลยดิ้งดังแล้วก็นะ
แล
เน่หลังโอบอ้งเน่
วนี่
กินลูกหลานเออลูกหลานเอามาให้กินแล้ว
โถบลองโออ่ะบลองเน่บลองจอกแน่ เออ
แม่ปรับอันสมัครงานด้วยเออเออ
เดี๋ยวแน่ เออสมัครงานดอกอันบื้นเลย
การไหวขอให้ได้เด้
เด้อ
อได้เลยได้เลยเนี่ยเนี่ยได้
เออได้เลยได้เลย
กินอิ่มแล้วเด้อตอนเย็นเพิ่นก็ไปให้โชคให้ลาภแหละตอน
อ่ะไอเบี้ยโอ
อืม
เย็นก่อนเพิ่น
ครับ
อืม
ไอ้หนูเท่ต่อ
ก็ไป
อืม
เปิด
ต้องลังแหละดิ้งก่อน
เออ
ละลังมือลง
กินบ่ เบิดเออหลายแห้ง
เออ
เอ็ม
อ่ะไอเบี้ยอันมานี่ไอเบี้ยอันเอ้ย
ตีตีลังกาเด้อเด้
อืม
ลอเล่ เกิด
อันนี้จานยวงจาปลาเละจานุ่มกี่แหละมันจบ
เออ ต้มขนมผลไม้
จะนุ่งจากเรา
ปาด
น้ำส้ม
เล่เฮ้ย
ไอ้หมูปาดให้เพิ่นแล้วบ่
น้ำแดงอันเอ้ย
หมูยังไอ้ปาดแล้ว
เออ
ยังเดี๋ยวอันนี้
ยัง
เออ
จานยวงฮะไอ้จะบีบปลา
อันนี้ใจย่องให้กัน
บ่ข้าวแก้มปาดเลยติ
ใจเงี้ย
มาแจกงาน้ำส้ม
ปาดให้เพิ่นแก้ม
เอามานี่เอาเสีย
แกลม
เออปาดให้เพิ่นแก้มเลย
เบียร์มาลง
บีเดิน
กินเลยเออเพิ่นเป๊กเหล้ากิน
ไอ้บลองมามาบลอง
น้ำแล้วไอ้ปาด
อืม
ปาดหูปาดข้อต่อ
ปาดเลยไอ้
ปาดแล้วก็ใส่ลำโดยเด้ออาย
เออ
ใส่ลำโดยกับไอ้ที่ใส่ใส่ใส่ลำโดยชอบยาง
อืม ปาดให้เพิ่นกินให้เพิ่นแก้มแล้วบัดนี้
อาเบีย สดสทุบก็ละ
แก้วบ่ได้ติ
บ่ได้
บ่บ่
บ่
เออในแจ้วอีกอันนึง
อันแจวอีกอันหนึ่งเด้เนาะไอ้เวน
ในแจ้วอีกจริงก็เธอไม่ย่างแม่นี่จริงก็ทากันกีดเออเออเออ
ไอ้นั้นเล็กเนาะที่พวกเราเคยเอาแจวนะ
เออ
นี่มันเป็นตาแจวแล้วเลย
อันนั้นบางที่เทบ่ อันนี้เยอะจำโลไหนเยอะจำโล
กิน กินบ่เบิดเออ หลายปานนี้
ไอ้เด็กลงนี่เด้อ
ทั้งเราทั้งเบียร์ทั้งน้ำมองน้ำหวานผลไม้
เบี้ย
งามนำ
ไปไปติดมาแค่ไหนจำก็ส่งกันเลย
บ่ได้เฮ็ดก็บ่งามว่าเจ้าของมาเฮ็ดจังได๋
เราแค่กูเคยบุญชาอะไรคนแค่ที่เขาบอกมาแค่ ไอ้ลำเด้งอ่ะ
กินลูกหลาน
เออคนกินแล้วเลิกเลย
มันเขาจะเห็นคือกันเนาะ
เออทำไมทำไมโลกเขา
ก็เปลี่ยน ให้คือกัน
ย่าโลกพวกคือ
ปากปากวี
เลขสามเลขศูนย์
จะพูดกัน เขาจะเขาเขาจะขึ้นแล้วเขาก็
มันหลายชวนลูกชวนหลานมากินน้ำ บ่เบิดเออเอิ้นมากินใกล้ๆ
อาจจะจากสมละตัวนี้
มากินเบิดทุกคนนั่นล่ะ
เออจะเจอตัวไปแน่กัน
อยู่แถวๆนี้ชวนกันมากินเบิดทุกคน
เออจะไปแน่จะแกลำดอกเลยหนึ่
เออ บ่แม่นว่าให้กินผู้เดียวแล้วกินบ่เบิดมันหลาย เอิ้น เอิ้นลูกเอิ้นหลานเอิ้น
ก็ไหว้หัวหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ที่ดินผืนนี้นะคะ เป็นที่ดินที่เป็นที่ดินทอง อ่า เป็นสิริมงคล กับครอบครัวเราและผู้ที่มาพบเห็น ก็คือจะเป็นที่ดินที่ และทุกที่ <laughs> ทุกที่ให้เป็นสิริมงคล ต้อนรับแต่สิ่งดีๆ ขอให้ฟ้าเปิด แล้วก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ มีสิริมงคล เหมือนกันนะคะ ก็จะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่มีอุปสรรค หรือมีก็ผ่านไปได้ง่ายเนาะทุกคน ก็ ก็ ประมาณนี้ที่ขอไว้ ก็ ขอให้ที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินที่มีแต่สิริมงคล ทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นนะคะ เนาะ อืม อืม
แล้วบัดนี้เทน้ำล้างมือล้างตีนให้เพิ่นเด้อ
แล้วก็ช่วยปกปักคุ้มครองรักษาครอบครัวของเราและผู้ที่พบเห็น ให้เขามีแต่ความเจริญเจริญ ใครพบเห็นก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่แหละ
ฝาเนี่ยฝา
โดยเจ้า
โดยโดยกัน
อืมเขา เออ แบ่งเอาไปกินน้ำแน่ให้เพิ่นแน่
เออนี่จะแบ่งอยู่นะบ่าว
เพิ่นเพิ่นกินบ่เบิดดอก
แบ่งให้เจ้าอยู่นี่
แบ่งเอาแบ่งไป
แบ่ง ให้ให้เพิ่นเบิดอ่ะแบ่งน้ำเพิ่นกินบ่เบิดดอก
เออ
เออ ลูกสร้างขอกินน้ำ
อ่ะนะบ่าวอ่ะแบ่งตัวนี้
เออ
ถุงถุงนี่เด้อ
เออเอาถุงไป
ผลไม้น้ำน้ำ
นมเขาก็แบ่งเอาได้
เออแบ่งเลยเบิดเพิ่นกินบ่เบิดดอกเพิ่นกินอิ่มแล้วเนาะ
ไปก่อนเหาะเฮ้ย ปิดฝาก่อนเป็นหยังลูกเอาไว้น้ำตะกาก่อน อันเหล่านะ เหล่ามันแพง
อย่าจำเราเด้อเด็กใส่ถุงเลย
เดี๋ยวกดละครเลย
เลี้ยงอันนั้น
ดูเด็กหน้าดูเด็กเออ
อยากได้
อยากได้
ได้เดี๋ยวมาจุแล้ว
นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> มีเปื้อนนิดหน่อย ขอให้เป็นสิริมงคลตลอดกาลตลอดไป ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องนี้ด้วยนะคะ
อ๋อไหวชอบ
เราบ่พวกบ่เรา
เรา ใส่อ่อน
พวกดิ้งดิ้งดิ้งอิงอิงจะดิ้งหน้าเอ้ยคนดิ้งเธอเฮ้ยน้อง
ยังแกไม่คลายจะอ่อนเอาเด้
จะเอาหัวเลย
อดมา
มันไม่เชื่อเนี่ยเอ้ยกันสตางค์จุดเทนี่เบอร์เอ๊ะโตปุ๊บปั๊บแปดเลยสองแปดน่าจะแปดสองเจ็ด
เต้
เอ็มละเก่งนะ
เนาะ
อืม
ก่อนทุก
วัฒนาอีกมาเก่ง
เดินกันพวกนี้ ไปผู้
เกยเกยผู้บอยคอกเกยลงกวยมีเกยแอกวยทุก
นั่นไงผู้ครอบครัวนี้
ยี่สอกลายิ้มตามตัวแล้วเออ งานละ
มาในดันตะคุแม่ แม่ได้ไหม
เออ นี่นี่นี่
ในของแม่ยาวเนี่ย
นี่ของที่
เออ
เออใหญ่แบบร้อยแน่นี่สองเจ็ดสองแปดแล้วผู้แอ
ยายที่มาหน้าคือ
แบบร้อย
ก็เราหนึ่งห้าแม่
ของอนุอาคุ้ง
อ๋อมันเราจะไปนี่ให้กระตู
โบ อีน่าดีอะว้าว
ให้อีกระเนียงก่อนดีว้าว
เออ
อีกระเนียงประเทศนอกก่อน
ที่แม่ที่ว่าน้องของเอ้ย
แม่ทุกลองดู อีแม่เนี่ยเนาะ
คนนี้ของเอ้ยนี่ของพี่
เออ
หกหกเจ็ดแปด
สี่เจ็ดแม่ก็สี่แปด สองเจ็ดแล้วก็สองแปด
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันกระตัดไหนไอ้นั่นล่ะ
แล้วนี่เลิก
โอ้ยเว้ยมันไข่จนมัน นี่แหละนี่โอ้ยนกไม่ป้าไปดึงวาหลอกว่า
นี่เลย
อย่าเสียดอกไก่เยอะ น้องไก่ดูสิ
แล้วไก่แบบมินิมอล
เราไม่ต้องก็บุญล้านเลย
ไก่มันขึ้นไปนอนอยู่บ่แม่
มันนอนอยู่ที่นี่
ผู้แอนใส่เบอร์เอาจากชีวิตให้แข็งแรงเลยแค่นี้ก็จบ เนี่ยคุณคุณคุณจำให้แข็งแรงเลิกให้โตเอ้ยให้ตัวจาลังแน่
เดี๋ยวเบอร์มาเอียด
คือดื้อ
เอ้ย
มีแต่ไงห้าสิบก็แอร์ผักบุ้ง นกผักชี ผักชีอีก ส่งเสียแล้วมีกำลังมาแน่
โอ้โหจะได้
พวกเอ้โว้ยว่าว่ามันไอ้กลางเนาะอาคุมซอกว่าโถโถ
ให้เปิด
เดี๋ยว
ยัง เมื่อวานก็โอนให้
เมื่อไหนเจ้าดูเจ้านุ่ง
โอ้ยจะดูนะ
เอ๊ะ
เรือเป็นไงแล้
นี่ประเด็นสตอ
เรือเป็นไงแล้ว
เด้อแต่ชอนที่อาสตอก็เอง
โอ้ยอยาก ไอ้
กีตาร์กับเพื่ออูนกัวจวนเทเทเทโดเลย
ตนาบุญโล บุญโลเป๊ะ
ลูกน้องต้นชื่ออะไรนี่
ได้ก็ได้ก็ได้โจ้
น้องพรีม
เอ็งจะทำงานตรงนี้เลยไม่ได้แบบเป๊ะ
โอ้ย อ้าวโอ้ยก็ได้อันดับเจ้าเหรอ
กูจะไปอยู่กรุงเทพแล้ว
กรุงเทพโอ้ดูสี่ห้ากรุงเทพ
ได้เจ้า
กำลังส่งเคอรี่
บ่
หน้าตา
แกปืนนะห้าสิบเธอ
เออเออ
ก็ดูกัน
โอ้เนี่ยพออะไรมันสปอร์ตสตาร์เออเออ
เออถ้าไปแล้วนะเอ๊ะก็เจ้ากระโปน
อืม
อันที่ว่าไป
ไปเอ๊ะ แบกนิ้วอ่ะตัวไปอีกคุณอาโทรศัพท์จีเอ้ย
เออก็จีเลยแม่
ทีแรกก็บินเลย
เออ
เด็ดอันจีก็จี
ก็ห้องเออ
ก็
เลย
ก็ห้องก็ตอก็
จีเซนปลาเล็กเลยอันทุ่งมาเอียดจีเซนเซน
โอ้จะไปจะไป ก็พอคู่กันหรอกแหละเต่าช่างเนี่ย
เออ กำลังเด้อกระจูกระจู
นี่เป็นรอกินลูกชิ้นนี่
ก็เออตาเออเอ้ย คืออันมีแบบแหละเด้อ
เออ
เราก็ไปสิบุญ เออปรับปอกเอง มาเตะ เบิ้ลเบิ้ลก็จะ
รถนอ
น่าดึงหันเปล่าน้อง เออจางก็ได้ดี ต้องไปก่อน
เจ็บโดยลายจะลงแม่เด้อ
ห้าร้อยเลย
ลุงขนมลุงขนมเอาไปเลยนะ กินเลยนะขนมก็ฉันเจแล้วก็เปิดแต่ข้ามแบบนี้
ตัวตั้นนะเด็ก เวลาจะเสียบดูก็เสียบไป
ไม่
เสียบกับ
ห้ามจากงาน
ก็มีบิ๊กเลยก็แต่ระบะระบบเลย
โอ้แหงจวนเตะกะปิเลย
เทเทเทหาจี
เจเจเจจวงเห็นเวทตะบื้อแหวแรง
เออ
อีตลาดนัดบึนจอตะกะโค
ก็จีแพทย์ก็จีจักรยาน
แล้วก็ ต้มเลือดหมู
ก็จีสักกะก็จี
แค่นั้นแหละ
ละโมน
อืม
จีเลยเลย
ไป
ชอบโมจีเลยเลย
ไปกันตัวอีเก็บก็
เออ
อยู่
อันเราก็เสาร์อาทิตย์ไงแม่ตอนที่
เออระบายก็เด่นเด่นสกุล เด่น เด่นสกุลลำบัง
อ๋อ
อืม
นี่ใครกินลูกชิ้นเนาะ
ระบายระบายก็ได้จีวรนั่นก็แล้ว
ใครกินลูกชิ้นเนาะ
ที่น้องสงสัยให้ไอ้เอ้ย
ถึงว่าเออเดี๋ยวมาอวยแล้ว
ก็คงใส่ไปเปิดเออ
บุญไปนี่เด็กเด็กเยอะ
แล้วก็นำขับรถเยอะ
บุญ จำจาละมือเธอ
หนาโครุน
ไปดับใจวายกว่าจะตัด
ไอ้ตัวหนอวะบ่า
แม่ก็เพื่อกว่าดูนั่นงอกงอกงอก
อืม
เนาะตำเล็ก
เจ้ายังมี
นกเกอเองเราเล่นตรงโน่น
ไอ้ผู้ดิ้งเพลงกับพวกใส่เพลงกับพูดกับพูดโดนแล้ว
แล้วให้เรามาก่อนเอ๊ะ ให้เรามาเพลงเราโถเรามา
ดอกบุญให้เลย
เออ
แกกับบุญ
เนี่ย
เริ่มปกติ
ไทย
อืออือ
จาน รอบ
ตุกเปอร์ละ
ได้ส่งโจ
อาเม
อย่าเลยเอ้ย
รถเมล์
คระไป
เออ
มาหน้าเนี่ย
นี่เตี้ยเลย
ผู้ดิ้งตัววิ่งมา
สิไปยิงคุย
ดอกมาเองเนาะ
อย่าเลย
ไอ้เจ้าเลย
เอ็นที่ตลาด
แล้วก็
กล้วยนะ
นี่นะ
อืม
ทุกบุญโจคุยเด้อเตรียมกับสันนี่
เอ๊ะพักอาจารย์จะอันไม่แลได้ปะ
ที่บุญมวยแล้วก็อาจจะอันเดียวนี้เดี๋ยวอันว่าเพลงแจ้
ปะ อาจารย์จะอันไม่แลได้เอานี่มวย
อันคือดงนี่คันโด
เอาบอก ท่านอาจารย์อยู่นะ
เออแม่ก็เราเราไงเกมเรา
ให้น้องชิมสิ
ให้น้องชิมร้อน
ก็ เออ
แซนชิมแล้วนะเออร้อน
เจอ โอ้ยชิโมเลยอีใส่มีตังไงมีรอยตังไงใส่มี
เจนระวังมาเอียด
เอาไหม
ดอง
เจนระวัง
เจนรำเลยก็เลย
ก็เล่เองออกแล้วเนาะ
เจนแรกก็เอ๊ะ
ใส่กระทุ่งโล
ลดและให้ลดเอง
ลดแล้วเท่
ดง
ฮะ
ไอ้นั่นราคาเต็มค่ะ
ไอ้เจ้าแต่ตามในใจนกรถ
เอ๊ะจะตามกูไม่เป็นก็ไอ้ตัวลงทุ่งที่
เจ้าจิงทอน
ก็ต้องแค่ตะกอนยืมกันแน่
เอ๊ะอันนี้ปรับแล้วนะจิงทอน
แกไอ้ตัวคนนี้เลย
โต ไอ้โตแค่คนนี้เหรอ ไอ้โตคือ
ตัวมึงคนเดียวเออกูมีพันเองตอตอดไปเดี๋ยวจะซา
โอ้เขาแน่อะไรก็เลยบอกมันรบลาทุกคุยเลยไอ้เขาแน่
ถุงน้อยถุงน้อย
ถุงน้อยกับถุงใหญ่
ก็ถุงฟืนเนาะถ้าถุงฟืนก็ไม่โดนมันถุงปุย
อื ม
ถุงใหญ่กว่าจี
ไงย่วงวิรายตอนที่กูตมาเอง
เย้นยามไปแม่ให้แล้วนะโอ้ยดูอารมณ์ดีเลยเด็กเอ้ยเออดีแล้วแกได้อยู่กับหลานไง แกเลยมีความสุขไป
ก็เลยเด้
จะลำเยตอนของเขา
ไงไง
โอ้พี่จาวา
ลำเยก็กรอบ
ก็
นา
แซ่เออก็ลำเยเอา
หน้าบุญอยู่ตลอด
แม่จะรับมา
ตู นะก็เอาตูตู
ตัวน้ำยาได้
เออมา
โ
ยาตัว
อยู่กับย่า
อืม เย็นแล้วกี้
ลำเยประมาณแค่
เออมาอยู่กับย่า
แม่เอ๊ะ
ตโตโชกับพวกกับใส่กับสร้างมาจ้าแอะจ้าแอะ
ยาให้ชิมดู
เขียนแม่จะดูแล้ว
เอ๊ะแม่มังจ่าเต้แน่แบบเป็นเอ๊ะน้องแต่ปาวาน
แล้วแม่อยู่กับใคร น้องคนหนึ่ง
ยาสองโต๊ะ ร้อนขึ้นตอนนั้น
โตเป็นสาวแล้วทีนี้โตเป็นสาวแล้ว มาให้ก็โตเป็นสาวก็ดื้อมากำลังเฮ้ยพี่เอ้ย ไม่ต้องพูดบอกให้
เดี๋ยวส่งเงาะสิ
ไม่ต้องพูดสต็อปไป
เออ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 
นักนี่เนี่ยนี่
เออ
ไงแก
เราเก้
มันจิโตนำโดโตนำแกงมันจริงเลี้ยวรถมาให้ที่เกียวตามนาเออเนาะเนาะบืนเนาะบอดี แต่ไปขับรถไปบืนปิดกระจกเนาะ พุงเอ้ยเลี้ยวรถเสียตังเกยเนาะเด้อลูกระวังระวังเด้อนำแซมเลี้ยวระวังระวังเด้อป่ามาโตนำแขงนะบึน
เออ เออแต่คือคือ
เออนะบึนนำแขงบึนยะโคมอยู่บ่
ที่อาจารย์ตอนเตาเลยแบง อ่ะเยอะ
ตอนนี้แกจะพี่ขับเอง
เออ
พอไปในแกได้ได้มั้ง
ยาโอ้ตอนตอนนอนยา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 
อะไร
โอ้ ไม่จ่านามเราเด็กสิบปี
นานาสวยแต่นาแกอย่างเนาะ
เออ เขาเขาก็มีให้
ตอนนี้เขาไปไอ้นั่น
วันเสาร์วันนี้วันเสาร์
เมื่อวานไปพาเด็กไปทัศนศึกษา
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงให้ก็ได้นะ
อยู่ในเตานั้นแล้ว
แม่ก็ไปก็ไปตัดนำจะตูกับยาแม่ไป
อืม
เอาอะไรไปแล้วเดี๋ยวเปิดอยากลูกอยากเปิดอยาก
ทุกคน
ก็แม่เห็นตะเกาหันก็หัว
แม่โตที่บอยนี่ไว้ล่ะ
ว่า
เออ
นี่กลัวมาเนี่ย
เออโตปุ๊บนี่ละ
เด้อแม่เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ให้เขาเหาะ